กูตัดอยู่
กลับตีเร็ว เล่นเหรอ
พี่ตูน
100M 100ใบโห
เขาคุยกับหัวแก๊งไปแล้วอะว่าหัวแก๊งเขาไม่ว่างแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจตลอดแล้วเขาบอกว่าพี่ตูนมีตังค์อยู่ด้วย
ถึงว่าอยู่ด้วยตอน และที่เนี้ยซาแซมเขาก็ถามว่าต้องให้รองแก๊งอีกคนหนึ่งมาแล้วผมก็เลยบอกว่าก็คือพี่ยูเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนั้นแต่เขาจะออกด้วยเขาบอกต้องให้รองแก๊งสองคนตัดสินใจเรื่องนี้
อาวุธพลิกไฟได้เลยว่ะอันเนี้ย
พี่ยูฝาก
นี่ไงอาวุธพลิกไฟเลยนะเว้ยพี่ตุล
เข้าใจใช่ไหม ก็หัวแก๊งผมไม่ว่างบอสมินอ่ะไม่ว่างแล้วบอสมินเพิ่งบอกผมเมื่อกี้เลยว่าให้ผมมาตัดสินใจเองการออกแก๊งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยมาบอกพี่ว่าผมอ่ะใช่ยังทำเรื่องออกแก๊ง
ตรงที่เขาบอกไหมได้แชท
มีครับ มีครับผมจะเอาไหมล่ะ
ไม่อย่างน้อยๆให้เขามายืนยันในดิสหรืออะไรไม่ได้เลยวะ
ไม่เดี๋ยวบอกผ่านแชทได้ไหมพี่เดี๋ยวให้อะไรผมส่งในไหนอะ
ลำโพง
ใช่ค่ะ17389
คือไม่เชื่อผมเหรอผมจะโกหกเพื่อ
กูเชื่อแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานมึงจะให้มันเป็นข้อครหาให้คนอื่น
เข้าใจไหมว่าคุณเป็นรอง
ใช่ป่ะพี่
ไอ้นั่นยังมีชีวิตอยู่อีก
มีครับพี่มีครับ
สงสัยพี่ตูนต้องมากลับมาปืนคิงไซด์แล้วพี่
เบอร์ถ้าแซมทักมาได้ไหมครับ
17389ค่ะ
วิธีเล่นกูมีเยอะไอ้เหี้ยกูแค่ไม่อยากไอ้นี่พวกมึงเฉยๆไอ้สัตว์ แหมไอ้เหี้ยวัยรุ่นยุคใหม่เอาใหญ่แล้วมึง กูเล่นวิธีไหนก็ได้อะถ้ากูอยากเล่นอะ กูทำวิธีไหนก็ได้อะเข้าใจปะถ้ากูอยากชนะมึงอะ ฟังไว้นะ
ครับผม
มันเป็นแชทใหญ่นะลองซูมดู
ผมจัดให้เต็มบบเพื่อนเต็มสูบเลย
ไอ้ไม่ลงไม่นี่ไม่ลงไม่ลง เอางี้เดี๋ยวมึงอ่ะเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวมึงออกก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวมึงออกไปเลย
เนี่ยกูรอ
ครับผม
ให้เจที่นั่นก่อนให้เจที่นั่นมึงก่อนง่ายสุด
โอเคโอเคได้ได้
เออ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเด็กเล็กแก่เยอะ
นี่เมื่อไอ้ว่าเมื่อกี้
คุณ
มารวมไหมแต่
คุณซูมดู
เราชนะมันไม่หรอ
มีปรับนะ
รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่สำเนียกตัวเองวะ
เอาใครมารวมวะน้องเอาใครมารวมวะไม่ได้เอาใครมารวมก็ชนะไม่เหรอวะ
เออไม่ใช่พี่ไม่เอาใครมารวม
สกอร์ไม่ถึงครึ่งไม่เหรอวะน้อง
ใช่ใช่ครับ
ถึงปะถึงครึ่งปะ อายปะเอ้ยจำไว้ด้วยคนไม่จำคนแพ้เว้ยเขาจำคนชนะเว้ยคนชนะเขียนประวัติศาสตร์ไอ้หนุ่ม
ก็ซูมให้เราดิทำไมเราต้อง
ไม่ว่างไงผมทำไม่เป็นหรอกทรงซูมอ่ะ
ที่ดิ้งได้ไหม
ไม่มี
จริงปะ
ไม่เล่นคืออะไรอ่ะ
แก๊งไหนมาแทงที่แลนด์แล้วไม่กล้าเล่น
ไม่เป็นไรผมกินข้าว
เล่นไอ้เหี้ยโคตรเสี่ยวอ่ะเสี่ยว
ก็กูจะชนะมึงไงกูจะเอาชนะพวกมึงอะแค่นั้นเองกูจะเอาชนะพวกมึงอะเดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากล้าเล่นป่ะเดี๋ยวมึงก็รู้ไม่อยากยุบหนีแล้วกัน
โคตรเสี่ยวโคตรเสี่ยว
แต่มันแพ้เราเนี่ยพี่ใช่ไหมมันแพ้เรา
ไม่ต้องพูดอะไรเราชนะเราชนะไม่ต้องพูดอะไรน้องเราชนะไม่ต้องพูดอะไร
มันโดน อุ้ม ผมพี่คนชนะเขาไม่พูดอะไรพี่
คนแพ้มีสิทธิ์พูดแต่นี้แพ้ไม่หยุดเลยอะอยากแก้
ไอ้มอนร้อนเหมือนปลาหมอคางดำเลยอะมอน
อยากแก้ อยากแก้กูไม่ให้แก้ทำไมอะกูไม่ให้แก้ทำไมอะ
แทงเราไม่ได้นะพี่จริงๆแล้วให้ดีทีไปนี่ได้
จดไว้หน่อยเดี๋ยวเขาแซะอะไรกันนะเดี๋ยวปรับเพิ่ม
พอแล้วของเราพอแล้ว
เดี๋ยวผมจดให้ก็ได้พี่
โอเค
จดให้
โอเค
ซูมยากมากเลยทำไม่เป็น
สู้ไม่ได้พี่เจษแคปเฉพาะจุดเหรอ
เอ้ยมันเอ้ยมันเอ้ยมันแซะมึงเหรอว่ายืมมือ
อันนี้
มันแซะพวกมึงอ่ะมันแซะพวกมึงไงเมโลมันแซะพวกมึงอ่ะ
ไหนไหนพี่ไหนไหนใครแซะ
มันบอกว่ายืมมือมันบอกว่ายืมมือมันแซะพวกมึงอ่ะ
ใครพูดใครพูดไหนใครพูด
พวกมึงอ่ะมึงคุยกันตรงนี้ให้มันจบก่อน
ไปดิไม่ไปดิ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 ไปคุยดิ
ยืมมืออะไรใครยืมมือยืมมืออะไรยืมมือเฮียอะไรของมึงไอ้สัตว์พี่กูไอ้เฮีย
ควักปืนแล้วยิงทั้งสอง
ก็พวกกูนี่แหละที่จะไปเล่นอ่ะ
สิ่งที่ผมรอ
เหนื่อยเลยความดันจะขึ้นอีก
พี่ตู
ถ้าแซมไปไหนเออทีหลังไม่ต้องพูดให้พวกกูเข้าใจผิดโอเคป่ะ
เอตี้
เออ
ห้องนี้ต้องเจอกูโอซี
กลัวเฉยเหรอ
เอ้ยไม่พูด
ผมไม่รู้นะคุณจะพูดแถอะไรไปเรื่อยเออผมรู้อยู่ว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเอาง่ายๆคือฟังแล้วมันเข้าใจไงแต่ถ้าอันนี้ก็ไม่ต้องพูดดีกว่า ว่าแบบนั้นดีกว่าคือแบบมันรู้อะว่าแซะใครอะเอาง่ายๆเลย
พวกกูนี่แหละที่ไปเล่นอ่ะพี่กูไอสัตว์แซะเฮียอะไรมึงตั้งหนา
อ่ะคืออะไรครับเนี่ย
อันนี้มึงยืนเถียงอะไรกันวะเนี่ย
คืออะไรครับ
ไม่ต้องแกเถียงกันมึงไปเถียงฝั่งนู้นได้ปะแล้วก็ตอนนี้มันก็แบบวุ่นวายเยอะแล้วอะช่วยแบบอยู่ในความสงบหน่อย ถ้าจะเถียงกันไปเถียงฝั่งนู้นเลย
เขาแซะกันเอง
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับ
ผมยืนฟังเฉยๆครับพี่อันเนี้ย
โทษทีครับพี่ตูนโทษทีครับ
ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวกูปรับตอนนี้โดนอีกคนเราเป็น10 ล้านแล้วเนี่ยที่จดไว้อะ
ผมโดนด่าพี่ตูน
ถึงว่าไม่ผมจดไว้หมดแล้วครับผมให้คนมาจดไว้หมดแล้วใครแซะใครด่าเนี่ย
เสร็จทางหลังตู้เย็น
ตอบแล้วพี่
ไอ้เหี้ยจุกเป็นใครเนี่ย
โดนโอ้โดน
พี่ไม่หรอกเฮียอะไรนะ
เออ
อีดิทว่างไหมไปตี
ไม่เป็นไรน้องปรับเลย
เอาเดี๋ยว
ผมฝากจด
เฮ้ยไม่ต้องตีแล้วเพื่อน
มึงเรียกคุยฝั่งนู้นดิ
รู้ว่าปรับไปมันเป็นไง
พอเขามาก็
มึงเรียกคุยฝั่งนู้นดิมึงเรียกคุยฝั่งนู้นดิ
พูดถ้าพี่ไม่เข้า
เรียกคุยเรียกคุยดิเรียกคุยดิเรียกคุยดิมึงเรียกคุยดิมันแซะมึงนะเว้ย
เคลียร์คนแล้ว
รอน้องไม่มาแล้ว
บินเลย
บินเลยอะ
ใช่บินเลย
ปีข้างหลังพร้อมบิน
สรุปยืมมือไหมครับเนี่ย
ฮะ
สรุป
อันนี้คืออะไรครับ
สรุปได้แซะพวกผมใช่ไหมยืมมือ
ได้เลยครับ
ยืมมือเลยครับมีใครพูดคำว่ายืมมือด้วยเหรอเนี่ย
ผมพูดไปแล้วผมว่ามีชุดประชาชนมาเยอะหน้าทีซีผมคิดว่าเฮ้ยเขามาเอาเข้าแน่เลย
โตแล้วนะไม่ได้เป็นเด็กนะ ฟังกันรู้ น่าจะ
พี่แจ๊คครับผมเอาพี่จุกเข้าเลยไหมครับ
คืออะไร
เอาเข้าเลย
เอาเข้าเลยใช่ไหมครับเขา
โอ้เจน้องโดนเจน้องโดนเนี่ยไงเจน้องโดนเอาเจเคลียร์หน่อยน้องโดนเจน้องโดนเจ
เอาพี่จุกเข้า
เจ๊หายเอา
มึงรีบอะไรเนี่ยน้องกูจะโดนกระทืบกูไม่มีอาวุธ
ไม่
เดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้าไอ้ควายเดี๋ยววัวเข้าเอง
โอเคครับพี่
ปืนด้วยเหรอ
เฮีย
เดี๋ยวเอา
นี่เราไปหน่อยพี่
คือจะให้โดนปงโดนปรับกันแล้วกันใช่
เดี๋ยวผมขอกับ21ก่อนดีกว่านะ UF
นั่นนั่นนั่น UF ขอนั่น
เราอย่าเพิ่งมีอะไรกันดีกว่าครับ
โอ้ย
ก็งั้นคุณก็ไม่ต้องแซะแค่นั้นเอง
ไม่ผมไม่พูดถึงใครเลย
ครับไม่ได้แซะอะไรเลยครับผมจะเอาคนเข้าคนออกแก๊งผมครับ
ฟังเนี่ยรู้อยู่ว่าแซะใครอ่ะแค่นั้นเอง
มันอยู่ที่มุมมองครับแล้วแต่คนคิดครับ
อุ้ยมันไม่กลัวมึงเนี่ย
คนข้างในครับก็คือประชาชนนะครับ เพราะว่า
ผมว่า
ไปดิไปตีบัตรไปดิตีบัตรตีบัตร
เสื้อสีขาวเดี๋ยวเลอะสีเปล่าๆนะบอกให้
อาจจะไม่มีก็ได้ครับ
ตีบัตรตีบัตร
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะ
ใช่หรอเพราะว่าอะไร
ครับ
เอาเดี๋ยว
ก็พวกผมนี่แหละที่จะไปเล่นหนาแล้วคุณบอกยืมมือยืมมือก็คือพวกผมนี่แหละคุณแซะพวกผมเนี่ย จะแซะใคร
ครับถ้าคิดว่าผมแซะก็แจ้ง TC ส่ง TC เลยครับ เพราะงั้นผมพูดไปก็ไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะคุณก็หาว่าแซะถ้าอย่างนั้นก็ส่ง TC ได้เลยครับ
แจ้งเลยแจ้งเลยไม่รู้แจ้งเลย
ไม่ใช่หรอกถ้าคุณแซะพวกผมก็เล่นกับพวกผมได้
เอาทีละเรื่องก็ได้ครับ
ก็คือ
มันก็ปวดหัวพอแล้วครับ
เออก็รู้นี่
กับ UF
แต่ก็พูดไม่หยุด
มีอะไรแล้วกับ UF
ก็ผมเข้าใจตรงนั้นน่ะนั่นแหละ
ผมดีด้วยตลอดครับ
ก็จริงกันก็จริงก็ไม่ก็ถูกไม่ได้แบบเออเนี่ย
กูบอกแล้วถ้ากูอยากชนะกูทำเหี้ยอะไรก็ชนะเอาง่ายๆถ้ากูอยากเป็นคนอยากชนะนะ
โดนแพ้ไง
เช่มาหา
ว่าไงว่าไงพี่
ผมก็
ถ้ากูอยากชนะจัดอะนะ
ผมแล้วไง
เช่มีเบอร์
ว่าผม
อะไรนะพี่
ที่พูดอะสื่อถึง
มีพี่
สื่อถึงแบบว่าชุดนอกที่แบบว่าเอ้ยเป็นชุดประชาชนแล้วมา TC เงี้ยเอ้ยผมก็จะมาเข้าแก๊งหรือเปล่า แต่ถ้า UF เนี่ยอะใส่ชุด UF มามันไม่ได้เข้าอยู่แล้วครับ ว่าคุณก็อยู่ในนามแก๊งอยู่
คุณก็น่ารับรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นพวกผม ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับนี่ก็คือมี
ใช่เหรองั้นก็โอเคงั้นก็รู้เลยแล้วกันเนาะ
ก็คือตอนนี้รู้แล้วพี่ไม่รู้
ถ้ารู้เลยก็ตามนั้นนะครับอาจจะไม่มีสีขาวแล้วครับ
ลองดิลองดิ
สีขาว
งั้นไป
ใช่ครับอาจจะไม่มีสีขาวครับ
ยุบดิ ยุบดิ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 
ไปไหนกันครับไปไหน
ยุบดิยุบดิยุบดิ
ก็อาจจะไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ครับ
ยุบดิยุบดิยุบดิ
พักผ่อนเหรอพักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนแบบยาวเลยครับยาวมากครับ
วันอีกเนาะ
เพราะพวกผมก็โดนอะไรมาเยอะครับแพ้ก็แพ้มาผมก็ ยังมาเล่นต่อ
ว่า
ดึงน้องๆมาเล่นกันต่อได้ แต่ถ้าแบบว่าโดนอะไรที่มันเป็นแบบนี้ก็ไม่มีสีขาวแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นงานไปเอ้า
พวกผมก็ไม่ได้ร้องนะก็เล่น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 ให้เท่าที่เล่นได้อะ
ใช่ครับแต่ถ้าไหนไม่ไหวจริงๆก็ไม่มีสีขาวครับ ก็ตามนะครับไม่มีสีขาว
เอาดิ
ไม่เปลี่ยนสีเหรอเปลี่ยนสีเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
อ๋อ
เหรอดิร้องดิเฮ้ยจุกเคลียร์หน่อยจุกเคลียร์หน่อยจุก
ไม่กูเขาบอกกูพูดไม่ได้เขาบอกกูไม่มีแกง
เคลียร์นี่หน่อยเดี๋ยวเคลียร์อาวุธหน่อยเดี๋ยวไปขึ้นอาวุธกันดีกว่าเรา
ครับ
ไปตี
ไปไหนพี่สีขาวไปไหนพี่
เฮ้ย
ไปที่เก่าก็ได้พี่
เที่ยวครับอาจจะไปทะเลก็ได้ครับไปทะเลไปพูลวิลล่า
แต่ผมไม่เอาเซตนั้นนะผมไม่เอาเซตนั้นนะ เซตนั้นผมไม่เอานะผมขอแล้วกันผมขอเซตที่เล็กอะผมขอ
ตอนนี้มีครับเซตนั้นน่าจะมีอยู่ครับ
โอ้นั้นผมกลัว
มีแบบลืมๆเลยครับตอนนี้
ผมขอเล่นกับ BBC ก่อนแล้วกัน
เอ้ย
เอามาเหมือนกันไม่ใช่
ไม่แต่ที่ผมเอามาก็แบบมันไม่มีอะไรเลยไงก็แบบฮกซุนเอามาก็คือฮกซุนอยู่ดีครับ
เหลือให้ผมกลับ UF ไหมจะได้ UF ก็คือ UF ไง เอาไหม
ไม่ครับผมไม่ได้มีปัญหา
อยากชนะผมไหมอยากชนะผม
มีปัญหา21ครับ
เออเอา
เท่านั้นเองครับ
ทำไมพูดกันแล้วทำไมผมพูดไม่ได้ล่ะแบบนั้นอ่ะ
ปัญหาผมแยกได้ครับ
ครับพี่แจ็คอยู่ไหนครับพี่
อยู่ ATC น้องมา
เพราะว่า UF เขาดีผมตลอดครับ
โอเคครับโอเคครับ
แต่ถ้าแค่ไหนไม่ดี21ผมก็ไม่ดีครับ แค่นั้นเองครับ
เอ้แต่เมื่อกี้เขาแซะนะ UF ผมได้ยินนะว่าเขาแซะคุณอะ UF
แต่ว่า UF ดีกับผมมากครับ ที่เล่นมาครับไม่เคยมีอะไรกันเลย แบบมีอะไรก็ไม่ได้แจ้งกันครับ
แซะเรื่องแจ้งไปทำไม ก็เลยเล่นผิดกฎดิ
ผิดกฎก็แจ้งนะครับ
แจ้งอยู่แล้วไม่ต้องท้าแจ้งอยู่แล้ว
ก็แจ้งมาก็แจ้งเหมือนกัน
ก็แจ้งเหมือนกันครับแจ้งอยู่ครับ
สวัสดีครับพี่โอซนผมไม่มีแก๊งขอเข้าแก๊งพี่ได้ไหมครับพี่ชายสุดหล่อ
เอ้ยเดี๋ยวถ้าตีเดี๋ยวเขาตีเราเดี๋ยวเราขอไม่มีสีดำนะเพราะว่าเราไม่ไหวละ จุกกูขอไม่มีสีดำนะเพื่อน
อะไรครับ
เดี๋ยวพักผ่อนยาวๆเพื่อนเดี๋ยวพักผ่อนยาว
ๆครับผมรับเรื่อง
พี่แจ็คพี่ พี่ตูนคุยด้วยหน่อยครับ เรื่องกฎเรื่องธนาคารที่แล้วพี่ที่เรามาแจ้งเรื่อง